Ep429 ยกระดับจิตสั่นสะเทือน เปลี่ยนกายแสงจากภายใน บทนี้จะเน้นปฏิบัติ ก่อนอ่านลองหลับตา และหายใจเข้าเต็มปอดช้าๆ ลึกๆ สัก3ครั้งดูนะครับ 1 2 3 และเอ่ยปาก ขอให้ลมหายใจยาวลึกนี้ ลงสู่จิตใต้สำนึก ให้เราหายใจเช่นนี้อย่างเป็นอัตโนมัติจิตเดิมแท้ ในทุกขณะจิตที่เป็นธรรมชาติ ลมหายใจของเราเป็นธรรมชาติไปเลย ข้อดีคือเมื่อเราสั่งจิตให้หายใจยาวลึกได้เช่นนี้ไปตลอด เราจะได้ออกซิเจนอย่างเข้มข้น ฟื้นฟูทุกเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรง สีหน้าจะสดใสและดูอ่อนเยาว์ เราจะอารมณ์ดีจิตใจสุขสงบ และจะดึงดูดสิ่งดีงามทั้งปวง ดังศีลเสมอกันภายในภายนอกเข้ามา สำคัญที่สุดเราจะได้สติธรรมชาติ จากการหายใจยาวลึกตลอดเวลานี้ ตัวจริงจิตพุทธะ จิตแห่งก๊อดจะสถิตกับตัวเราในทุกขณะจิต หากทุกวันก่อนตื่น ก่อนหลับเอ่ยปากย้ำ คำเสกลงจิตใต้สำนึกนี้บ่อยๆ เราจะเชื่อมผสาน Higher Self ตัวจริงจิตเดิมแท้ของเราได้อย่างง่ายดาย ญาณปัญญาแห่งการตื่นรู้จะมาเอง และเราจะเข้าถึงสติ ลมหายใจเบาๆได้อย่างตลอดเวลา จะตัดคิดสู่รู้สึกได้อย่างง่ายดาย คนที่ซึมเศร้าจะใช้การฝึกลมหายใจแบบ 848 และหลายคนหายขาด พ้นทุกข์ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เมื่อเราเอ่ยปากคิดพูดกระทำตรีเอกานุภาพนี้ จะเร่งให้ลงจิตใต้สำนึกได้เร็วยิ่งขึ้น ขอให้จิตญาณชั้นสูงที่บรรลุแล้ว จงนำพากายวาจาใจของข้าพเจ้า อย่าง 100% ยกให้ไปเลย ขอให้อัตตาตัวปลอม ถอยไปเป็นลูกเรือไปล้างจานหลังบ้านซะ ให้เขาอยู่ถูกที่ถูกทาง เขาก็จะดีใจรู้คุณค่าของตน และเขาก็จะสนับสนุน หนุนส่งทุกอย่าง ให้พร้อมสมบูรณ์เอง พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมหาจักรวาลคือ ที่นี่เดี๋ยวนี้ ณ ปัจจุบันสามารถเสกสรรปาฏิหาริย์ได้ทั้งหมด ทุกสรรพสิ่ง รูป นาม อารมณ์ อากาศ ทั้งร่างกายจิตใจคือเรา คือคลื่นความถี่แสงมารวมกัน และคลื่นทั้งจักรวาลมีเพียง3 บวก ลบ กลาง หดกลางแผ่ขยาย ชอบไม่ชอบเฉยๆ สุขทุกข์งั้นงั้น สติสุขที่ตัวจริง ทุกข์คือตัวปลอม พระพุทธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จะเบิกบานได้จริงคือนิ่งว่าง สุขสงบเชิงบวกเป็นอัตโนมัติ ตัวจริงจิตเดิมแท้อยู่ทุกขณะจิต ไม่ใช่นิ่งวางเข่งลบ ว่างๆแบบทื่อๆแบบสังกตายไร้กระตือรือร้นนะ เมื่อเรายกระดับจิตสั่นสะเทือนให้สูงขึ้น ก็เหมือนเสียงเพลงในคลื่น AM จะไม่ได้ยินเสียงคลื่น FM ยิ่งคลื่นความถี่ความสุขเราสูง ห่างไกลคลื่นต่ำมากเท่าใด ความโชคดีกับโชคร้าย จะตัดขาดกันอย่างไม่มีทางเจอกันได้เลย พื้นฐานก่อนนำสมาธิให้เป็นภาพ การฝึกชนิดนี้จะเข้าถึงโลกความจริงแห่งจิตวิญญาณโดยตรง ผู้ใดที่เคยฝึกสติสมาธิดีแล้ว จะยิ่งได้ไว คือได้เคล็ดลับแห่งการเสก เข้าถึงการตื่นรู้ภายในอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ด้วยญาณปัญญาของเราเอง ตัดคิดสู่รู้สึก คือตัดคิดเหตุแห่งสมองซีกซ้าย ให้เข้าถึงการภาวนาอะไรก็ได้ ที่ทำอย่างต่อเนื่อง จนความคิดของอัตตาตัวปลอมแทรกเข้ามาไม่ได้นั่นล่ะ ญาณปัญญาเข้าถึงเผยตัวทำงานได้ องค์ความรู้จากญาณนี้จะไม่ผ่านสมอง ไม่ได้มาจากตำราหรือใครบอกกล่าว จะเกิดมาจากภายใน ดังรู้ได้เฉพาะตน จินตนาการคือมโน การฝึกใช้สมองซีกขวา คิดเชิงบวกสร้างมโนภาพขึ้นมา จุดสังเกตเมื่อมาจากสมอง เราจะเผลอขมวดคิ้ว จินตภาพคือภาพที่เกิดขึ้นเองจากสมองส่วนกลาง ต่อมไพเนียน จุดญาณทวารปัญญาตาที่3 เมื่อตัดคิด นิมิตภาพจะเกิดขึ้นเอง และภาพที่เห็นนั้น แสงสีรายละเอียดจะคมชัดมากกว่าการใช้สมองคิดเสียอีก เห็นด้วยปัญญาร่วมด้วย เราอาจใช้แนวทางวิทยาศาสตร์เข้ามาให้เห็นภาพชัดเจนว่าสิ่งนั้นมีจริงๆได้ว่าอากาศอารมณ์ ทุกสรรพสิ่ง เมื่อเอากล้องส่องเข้าไปดูใกล้ที่สุด ในทุกสิ่งทุกอนูจะมีอะตอม โมเลกุลอิเล็กตรอน และคลื่นแสงที่สั่นสะเทือนอยู่ ดังนั้นทุกสรรพสิ่งจึงเป็นคลื่นแสงจริง อย่างที่ไม่ต้องมโนคิดไปเอง หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง ขั้นตอนการฝึก สัมผัสรู้สึกถึงคลื่นแสงในทุกสรรพสิ่ง ทั้งอากาศ อารมณ์ ตัวเรา นอกตัวเรานั้นว่ามีอยู่จริง แม้เราจะมองไม่เห็นแสงนั้นก็ตาม และเชื่อมั่นว่าแสงมีจริงอย่าง 100% ใช้จินตภาพรู้สึกอย่างประณีตล้ำลึก ยิ้มน้อยๆเองจากปัญญาตาที่3 นำจิตที่เบาสบายดังขนนกปุยนุ่น สติเบาๆ เพียงคอยตามดูลมหายใจ ย้ำตามดูลมนะครับ ความรู้สึกเหมือนตอนเล่นผีถ้วยแก้วนั่นล่ะ เราจะลุ้นว่าลมหายใจเราจะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไร ไม่ใช่กำหนดนำลมหายใจ แล้วให้สติตามดู เช่น ถ้าร่างกายเขานิ่งไม่หายใจ ก็แค่ดูว่าเขาไม่หายใจนั่นล่ะ จนร่างกายทนไม่ไหว เขาจะหายใจขึ้นมาเอง ก็ตามดูเขาเรื่อยๆ ยิ้มน้อยๆ ภาพจากจิตจะเกิดขึ้นเอง เราไม่ต้องไปปรุงนำจิต ให้ต้องเห็นเป็นรูปนั้นรูปนี้ก่อน ตามดูการสูดลมหายใจที่เป็นแสงช้าๆ อย่างละเอียดล้ำลึก ให้รู้สึกว่าคลื่นแสงในอากาศนั้นกำลังไหลเข้าสู่ปอดอย่างช้าๆ และแสงนั้นได้ซึมไปทุกอนูเซลล์ เก็บคลื่นแสงนั้นเข้าสู่ต่อมไพเนียน ในสมองส่วนกลาง ให้แสงเก็บอยู่เต็มหัวของเรา จนแสงล้นทะลักแผ่ซ่านออกมา เป็นรัศมีธรรม เป็นแสงออร่าแผ่ขยายรอบตัวไปเลย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่านโหนกแก้ม บังเกิดความรู้สึกยิ้มละไมของเขาเองขึ้นมาเอง ใครจะเกิดอาการยกไม้ยกมือหมุนวน คล้ายไล่ลำเพราะพลังงานออร่า เขากำลังปรับขึ้นภายในภายนอกให้สมดุล ก็ปล่อยให้เขาดำเนินไปเลย ยิ่งแผ่แสงความรู้สึกนี้บ่อยเท่าใด ก็จะเป็นการเร่งให้ต่อมไพเนียน เปลี่ยนเป็นผลึกแก้วคริสตัลได้เร็วยิ่งขึ้น จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อจิตเป็นแก้วคริสตัลแล้ว จะพากายสังขารกระดูก เนื้อเยื่อทุกเซลล์เปลี่ยนกายแสงได้เร็วมากยิ่งขึ้น ช่วงตามดูลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ และผ่อนลมหายใจออกจนหมดเกลี้ยง จนท้องแฟบ ก็ให้แฟบจนท้องแห้ง แห้ง แห้ง จนจักระหนึ่งกระตุกขมิบ ถูกสะกิดขึ้นเอง ขณะแผ่ลมออก ให้แผ่แสงลงท้ายทอย จะเชื่อมจักระมิติ6 แล้วให้สังเกตรู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้น ส่วนมากจะเกิดอาการแผ่ซ่านของการสั่นสะเทือนสู่กระดูกสันหลัง เส้นประสาททั้งตัวอย่างน่าอัศจรรย์ขึ้นมาเอง แต่ละคนจะรู้สึกต่างกัน จนไม่อาจอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ สรุป 1 สูดลมหายใจผ่านโหนกแก้ม ให้เกิดจิตที่ยิ้มเอง นำแสงเข้าสู่ต่อมไพเนียน และแผ่ขยายแสงนั้นออกไปไกลทุกมิติภพ 2 หายใจออก ครั้งที่ 1 สู่กระดูกท้ายทอย หายใจออกครั้งที่ 2 3 4 5 ก็ไปตามกระดูกสันหลัง ตรงแต่ละจักระ เมื่อหายใจนำพาแสงสู่ต่อมไพเนียน และกระดูกสันหลังบ่อยๆจนเป็นนิสัย กายใจจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก จิตสำนึก จิตเหนือสำนึกจะหลอมรวมกันเป็นจิตหนึ่ง สู่การเปลี่ยนกายฐานให้เป็นกายคริสตัล ผลึกแสงอธิธาตุ ดังพระเกจิอาจารย์ได้โดยธรรมชาตินั่นเอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 10 มกราคม 2024